ครับสำหรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรคไวรัสโคโรนา 2019 นะครับของสุพรรณบุรี วันนี้ได้รับรายงานจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุพรรณบุรีว่าเรามียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก 2 ราย ก็รวมเป็นผู้ติดเชื้อของเราเนี่ย 9 รายนะครับ 2 รายที่ติดเพิ่มขึ้น ก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องอีกแล้วครับเพราะฉะนั้น ทั้ง 9 รายนี้ ก็คือเป็นผู้ติดเชื้อในเขตอำเภอสองพี่น้อง จากจะเรียนข้อมูลว่าที่จังหวัดสุพรรณบุรีนั้น เราได้มีการ เฝ้าระวัง ติดตามเรื่องการแพร่ระบาดของ โรคไวรัสโคโรนา 2019 มาโดยตลอดนะครับเราได้ นำกลุ่มเสี่ยงที่มีโอกาสติดเชื้อสูงมา ตรวจเชื้อทั้งหมดณตอนนี้เราตรวจไป700กับ1รายนะครับ ใน701รายนี้ เราพบ9รายนะครับ แล้ว9รายก็อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องอำเภอเดียวนะครับก็เป็นสรุปสถานการณ์ในตอนนี้นะครับก็อยากจะเรียนว่าทั้ง9รายอาจจะมีถามต่อว่า ไอ้2รายที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนี่ย รู้ตัวยังได้ตัวหรือยัง ได้ตัวเรียบร้อยนะครับคือเรากักตัวเขาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็รอผลตรวจอยู่รวมในช่วงกักตัวก็มีการสอบถาม ว่าเขาไปไหนมาบ้างหรือไทม์ไลน์ของเขานั่นเองนะครับว่าเขาไปติดต่อที่ไหนบ้าง แล้วเราก็ให้เจ้าหน้าที่ของเราได้ไป นำตัวของผู้ที่มีความเสี่ยงถ้าเสี่ยงสูงก็เอาเข้ามาอยู่ในโรงพยาบาลถ้าเสี่ยงต่ำก็กักตัวอยู่ที่บ้านอันนี้ได้ดำเนินการเตรียมพร้อมไว้แล้วนะครับ สำหรับอำเภอสองพี่น้องนะครับที่สื่อมวลชนบางสำนักก็ได้รายงานไปผมก็ได้ ชี้แจงไปหลายช่องทางเพราะบางคนบอกว่ามีการล็อกดาวน์แล้วที่สองพี่น้อง จริงๆสองพี่น้องยังไม่เรียกว่าเป็นล็อกดาวน์นะครับคำว่าล็อกดาวน์นะ สำคัญเลยคือจะต้องปิดพื้นที่ หมายถึงว่าพี่น้องประชาชนใครจะเข้าจะออกจะต้องได้รับการอนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งอาจจะเป็นท่านนายอำเภอหรือทางสาธารณสุขที่เราจะมอบไปนะแต่เนี่ยตอนนี้ปัจจุบันสองพี่น้องยังไม่มีการปิดพื้นที่ขนาดนั้นแต่มีประกาศมีคำสั่งจังหวัดนะครับที่แยกออกมาเฉพาะอำเภอสองพี่น้อง ทำให้อาจเกิดความเข้าใจผิดว่าสองพี่น้องถูกล็อกดาวน์หรือเปล่านะ เรียนว่าในวันที่เรามีการประชุมคณะกรรมการ โรคติดต่อของจังหวัดสุพรรณบุรีเมื่อประมาณวันที่20 22หรือ21นะฮะ เราได้มีมาตรการ เห็นชอบของคณะกรรมการออกมา2ส่วนส่วนที่1 การควบคุมป้องกันการแพร่ระบาด แบบทั่วไปทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีคือใช้ในทั้ง10อำเภอของเรามี10อำเภอใช้ทั้ง10อำเภอคือให้เพิ่มความเข้มงวดในมาตรการการป้องกัน การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ มาตรการส่วนใหญ่ๆก็อย่างที่เรารู้แหละครับเรื่อง คัดกรองในเรื่องของ การ ปิดแมสการล้างมือแต่ที่เน้นลงไปว่าคนต้องปฏิบัติอย่างจริงจัง การเว้นระยะห่างทางสังคมแต่ละพื้นที่จัดกิจกรรมได้แต่ต้องให้ได้ตาม พื้นที่ตามที่คำนวณไว้อย่างเช่นในพื้นที่โล่งแจ้งก็คือ1คนต่อ2ตารางเมตรถ้าในพื้นที่ ที่เป็นมีห้อง air condition 1คนต้องมี4ตารางเมตรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ประกาศใช้ทั่วไปทั้งจังหวัด แต่พอเฉพาะสองพี่น้องเนื่องจากณวันนั้นที่คณะกรรมการควบคุมโรคเราประชุมเนี่ย การ จำนวนคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยมีประมาณ50 กว่าเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งหนึ่งของกลุ่มเสี่ยงสูงในวันนั้น ที่เรามีประมาณ400กว่าคนแต่ที่สองพี่น้องเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง252คนเท่าที่ผมจำได้นะ แล้ววันนั้นก็มีโอกาสที่ว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยจะอยู่ที่สองพี่น้องนั้นพวกที่รอผลเนี่ยเราดูแล้วพื้นที่สองพี่น้องเท่านั้นทำให้วันนั้นต้องมีมาตรการเฉพาะของอำเภอสองพี่น้องที่อาจจะเข้มงวดมากกว่าอีก9อำเภอทั่วไปอย่างเช่นการปิดโรงเรียน การปิดร้านสนุกเกอร์การปิดผับบาร์การร้านอาหารเนี่ย ไม่ให้นั่งยังไม่ปิดแต่สามารถที่จะ ซื้อไปทานที่บ้านได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับอีกอย่างนึงก็คือเรื่องตลาดนัดอันนี้ก็มีคนมาถามหลายคนเหมือนกันว่าตลาดนัดปิดหรือเปล่าของสุพรรณบุรีก็เรียกว่าตลาดนัดที่ถูกสั่งปิดมีเฉพาะที่อำเภอสองพี่น้องส่วนอำเภออื่นก็ยังมีตลาดนัดอยู่แต่ว่าต้องเข้มงวดในมาตรการคือต้องมีช่องทางเข้าออก1ช่องทางเท่านั้นในตลาดนัด เพราะเราจะได้เช็คจำนวนคนได้แล้วก็มีการคัดกรองพี่น้องประชาชนที่เข้าไป ใช้จับจ่ายซื้อของในตลาดนัดนะ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เองอาจจะเป็นที่เข้าใจผิดว่า เอ๊ะสองพี่น้องถูกล็อกดาวน์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันมีประกาศมาเพิ่มใช้ที่สองพี่น้อง อำเภอเดียวก็เรียนทำความเข้าใจนะครับไม่ใช่การล็อกดาวน์ครับเพราะคนที่จะไปสองพี่น้องยังเข้าออกได้ตามปกติแต่ที่อำเภอสองพี่น้องนั้นอาจจะมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่าอำเภออื่นอีก9อำเภอเนื่องจากว่าสถานการณ์ในตอนนั้นที่สองพี่น้องน่าเป็นห่วงกับอำเภออื่นเราก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นมากกว่าที่อำเภออื่นครับ
มีโอกาสที่จะปิดบางหมู่บ้านหรือว่า บางท้องที่ในส่วนที่มีการระบาดเยอะไหมครับ
อันนี้ต้องรอสถานการณ์นะครับแต่ถ้าถามผมณตอนนี้ ผมว่ายังไม่ต้อง เพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ยอดที่กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยที่เรามาตรวจเนี่ยนะ มัน ไม่มีที่อื่นมันจะกระจุกอยู่ที่เดียวเนี่ยแล้วตอนนี้ตรงที่กระจุกอยู่เนี่ยเราสามารถตามตัว ของคนที่เกี่ยวข้องหรือคนที่สัมผัสไม่ว่าจะเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำเนี่ยเราตามตัวมาได้น่าจะครอบคลุมแล้วเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าสถานการณ์ตรงนี้ถ้าความเห็นของผมเองยังไม่จำเป็นที่ต้องถึงขนาดนั้นที่ว่าต้องไปออกมาตรการเพิ่มเติมนะสำหรับอำเภอสองพี่น้องหรืออำเภออื่นๆในสุพรรณบุรีก็ตามครับ สำหรับกรณีของด่านช้างนะครับก็มี พ่อค้า อาหารทะเล จาก ชัยนาทเนี่ยมาขายในตลาดนัดซึ่งปกติพอมาขายน่าจะเป็นวันที่21นะครับพอมาขายแล้วเนี่ยทางพื้นที่ก็ต้องมีมาตรการคือก็มีการไปตรวจเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเราก็ไปตรวจคัดกรองว่า มีแนวโน้มว่าจะเป็นไหมแต่วันนั้นน่ะพ่อค้าคนนี้ก็ยังไม่ได้แสดงอาการนะครับมีเพียงแค่อาการไอเล็กน้อยไข้อะไรก็ยังไม่มีนะครับ แต่ตอนนี้เมื่อพบว่าผลการตรวจที่จังหวัดชัยนาทว่าพ่อค้าคนนี้มีติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางอำเภอด่านช้างผมก็แจ้งให้ทางอำเภอด่านช้างแจ้งให้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยไปตามดูว่าณวันนั้นเนี่ย มีกี่คนที่เข้าไปสัมผัส ตอนนี้เราได้มาส่วนหนึ่งครับที่ว่าเข้าไปอาจจะเข้าไปซื้อกับพ่อค้าคนนี้เนื่องจากวันนั้นในตลาดนัดวันนั้นเนี่ยมีร้านขายอาหารทะเล เพียงร้านเดียวเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่เข้าไปเนี่ยจะรู้ตัวนะครับว่าตัวเองเข้าไปซื้อป่ะถ้าไปซื้อไอ้พวกปลากุ้งนั่นแหละท่านเป็นร้านนั้นท่านต้องไป หาเจ้าหน้าที่ครับเพื่อตรวจสอบคัดกรองซึ่งตอนนี้จากการที่ทางอำเภอและก็ทางทีมสาธารณสุขลงไปตรวจสอบเนี่ย เรารู้แล้วแล้วเราก็เชิญมาส่วนหนึ่งอันนี้ก็ฝากบอกทางท่านที่ดูรายการนี้หรือได้ทราบข่าวจากไหนก็ตามถ้าวันที่ 21 ท่านไปตลาดนัดที่อำเภอด่านช้างแล้วท่านไปซื้อหรือไปใกล้ชิดกับพ่อค้าขายปลาขายกุ้งคนนี้นะครับก็ขอให้ถ้ายังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่เนี่ยท่านต้องไปรับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ในการ ตรวจคัดกรองนะตรวจโรคนะครับ